สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเต็มข้อสล็อตนะวันนี้เรามากับเกม Lucky Neko นะครับผมแมวนำโชคนั่นเองวันนี้เอามาซองมือนะ จัด bet ได้100พอ ค่อยๆไปครับผม ไปเดินหัวคูณ4ด้วยสวยจัด บี้น่าจะเพิ่ม bet แต่แรกเลย ยังไงอุ้ย เอลงช่องหนึ่งแล้วมึงเอ้ย ค่อยๆปั่นไปครับผมถ้าเกิดไม่ได้เราจะซื้อ free spin เลย สัก2ไม้พอ3ไม้อะสองสามไม้นี่แหละ ต้องดูด้วยว่าเราได้เยอะไหมเฮ้ย เจเลยพี่ เจสวยๆนี่ เอ้ยลืมไปเจต้องอีกตัวหนึ่งว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ไม่เสีย เอ้ยนี่เขาปั้นดอกนี้ไป หาตัวไหลยากว่ะ อ่ะจัด free spin ไปเลยเป็น100เก็บ1,500 4ตัวเองเหรอวะ ไปครับผม จะเกิดหรือจะดับ free spin นี้มีคำตอบมาพร้อมคูณ ไม่ไหลนะถ้าไหลนี่แจมโบเลยนี่คูณ10ไหลด้วยดาวไหลเปล่า เอ้ยเอ้ยนานไปแล้วโอ้โหไม่คิวซะงั้น ไหวเข้าคูณ12ด้วยไปครับผมสวยจัด เอ้ยเอาเรื่องจัดไหลด้วยไหลไหม ไม่ไหลนะเก็บไป 3,900 ยังเหลือ7ไม้พี่น้อง มันต้องบุ้มบ้ามถึงจะรู้เรื่อง เก็บคูณไปอีก ไม่มานะ มาแล้ว โอ้โห คูณอีกแล้วแตกเลอะ แต่ก็ขอแตกตัวใหญ่ๆหน่อย ไม่มีวี่แวว หรือว่าจะให้เราแค่นี้ คูณ30เคไว้ตัวน้อยไม่เป็นไร เลี้ยงได้เลี้ยงได้ ขอมันมาเถอะ เอ้ยทำเป็นเล่นมานะ ตอนนี้เราก็เก็บกำไรแล้วนะ เอ้ยทำเป็นเล่นไว้กำไรมาแล้ว เอ้ย ขอ10ดิขอ10เน้นๆเลย ได้ไหม10ได้ไหม โอ้โหไม่ให้นะ เก็บไป 15,000นะพี่น้อง เอ้ยยังมีต่อคูณ36ไป อันนี้ขอไป10เลย ไม่มาไม้สุดท้ายว่าไงเฮ้ยไม้สุดท้ายกินตัวโตว่ะไอ้3,800ไหลด้วย ขอไหลหน่อยขอไหลหน่อย คูณส่งท้ายไม่มีไหล ไม่เป็นไรครับผมกำไรแล้ว สรุปยอดนะครับผมซื้อ 7,400 กำไร 24,000 นะ จัดจ้านนะครับตอนนี้กำไรละ 10,000 นะจัดไปอีกไม้หนึ่งเลย เอาใจพี่น้องหน่อย เราเอากำไรไปเล่นเราไม่เสียหายนะครับผม แต่เราต้องมีสติในการเล่นทุกครั้ง เอ้ยคูณ4ไปดิ เคมาเลยทั้งเนี้ยขอเป็นเคเลย เคหน้าลาวอะ ไหลแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นอ้าวซีมา ไหลไปเรื่อยๆครับไหลไปเรื่อยๆ เก็บเล็กเก็บน้อยไปก่อน เฮ้ย7,000นี่แหละตัวใหญ่หน่อย ช่อง 2 J เอ้ย J มาจริง คุณน่าจะมาเพิ่มนะโอ้โหตัวเดียว scatter หน่อย เราไม่มีบุญนะ ไปคูณ8ด้วยวายมาคูณ8ไปดิ แก้ไปเลยได้ปะเอ้ยชูชิเจไอ้ สวยจัดเอมาเลยเอ้ย10มาก็ได้โอเควายมาแล้วอุ่นใจแล้ว ตัวเดียว scatter ด้วย มาเลย scatter หน่อยเลยมาบวกให้กันหน่อย ไม่มานะมีวายแต่ไม่ได้ โอ้โหใจหายใจคว่ำหมดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร สู้กันต่อครับผมเรายังได้กำไรอยู่ ไป นี่เจอดอกนี้ไป ลองกันมั่งแหละ ไม่เคก็เอนะเมื่อกี้นะ เอา3ไม้สุดท้าย ที่คูณ18เอา คูณ22แล้วแตกไปแล้ว2ไม้สุดท้ายแล้ว โอ้โหไม้สุดท้ายว่าไงดวนจีไปสนีจ่าเลยตอนเนี้ย โอ้ยโคตรคูณ ไม่มีไหลตอนนะ 5,200ไม่เป็นไร ตอนนี้ อ่ะจัดให้อีกสักไม้นึงแล้วกัน กำไรอยู่แล้วตอนนี้เราอะกำไร 7,000 ผมก็พอ เอามา 20,000เนี่ยเราจะไปหวังสูงนะครับผมเราหวังเท่าที่ว่าเรารู้ว่าเป็นกำไรของเราพอ เอามา 20,000 กำไร 7,000 ก็โอเคแล้ว เหมือนแกล้งกันแล้วนะ เอาแล้ว ไม่ไหวแล้วจังหวะเนี้ย ไม้สุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้โหเหมือนจะไม่ให้เลย โอ้โหให้แบบเนี้ย บ้าไปแล้ว แตกตัวใหญ่ๆหน่อย เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีก ไม่ไหวแล้ว เก็บไป 4,400เฮ้ย ต้องแตกแล้วไม้สุดท้ายขอแตกหน่อย เอ้ยอะไรเนี่ย ไม่ไหวนะ โอเคนะครับผมเอามา 20,000 กลับบ้าน 32,000 โอ้โหสุดยอดจัด กำไรเล็กน้อยเราก็เอาแล้วครับผม ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ผมเริ่มกลับมาทำคลิปแล้วนะ กับช่องเต็มข้อสล็อตและเฮียหลีนี่เฮียหลีพาเพลินนะครับ เพียงแค่ตอนนี้ฝากเป็นกำลังใจผมเพียงแค่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวนะครับอาจจะพูดไม่ค่อยคล่องหน่อยเพราะห่างหายไปนานนะโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำนี้นะครับ สวัสดีครับ